สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ งานแต่งงานของคนเรานะครับ ถ้าพูดกันอย่างปกติไปมาเนี่ยก็มีได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตนะครับ จัดกันได้ครั้งเดียวจริงๆนะครับ ยิ่งเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ต้องจัดให้ดีนะครับหรือว่าเป็นงานมงคลสมรสที่มีแขกเหรื่อมาเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตา และเป็นสิริมงคลกับชีวิตคู่ก็ว่าได้นะครับ แต่งานแต่งงานของเจ้าสาวคนนี้ครับ เธอบอกว่าเหมือนกลายเป็นฝันร้ายของเธอเลยก็ว่าได้นะครับ เนี่ยครับเจ้าสาวคนนี้เขาออกมาแฉครับว่าเขาเนี่ยมีการจ้าง ออแกไนซ์ ชื่อดังนะครับในการตกแต่งดอกไม้ในงานแต่ง ถึง หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับ แต่ผลงานเนี่ยยิ่งกว่าฝันร้ายอีกครับ ดอกไม้ที่นำมาใช้ตกแต่งในงานแต่งของเธอเนี่ยเหี่ยวเหมือนเอาของเก่ามาเวียนใช้ใหม่เลยครับ เธอบอกนะครับ กรณีที่มีเจ้าสาวรายหนึ่งครับ เธอออกมาโพสต์แฉ ออแกไนเซอร์ ชื่อดัง จ้างตกแต่งดอกไม้นะครับในงานแต่งนะครับราคา หนึ่งแสน บาท แต่ผลงานที่เห็นแล้วเนี่ยแทบจะร้องไห้แทบล้มทั้งยืนเลยครับ ดอกไม้เนี่ยเหี่ยวเหมือนเอาของเก่ามาใช้ใหม่เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยตกลงกันอย่าง ดีแต่ตกลงกันอย่างดีตอนแรกนะครับ แต่พอหลังมาจ่ายมัดจำไปแล้วเนี่ยกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยครับ เจ้าสาวคนนี้ก็ออกมาบอกเลยครับ โดยภาพที่ผลงาน ออแกไนซ์ ชื่อดังจัดดอกไม้งานเนี่ยระบุนะครับว่า รีวิวบรรยากาศงานแต่งของเธอที่จัดขึ้นครับเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วเนี่ยครับซึ่งผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความครับว่ามีการจ้างบริษัท K จุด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  ชื่อดังครับจัดงานแต่งมาเยอะๆมาตกแต่งดอกไม้ภายในงานครับในราคา หนึ่งแสน บาทครับตามโปรโมชั่นที่เพจ Organize เนี่ยลงไว้ครับ ก่อนหน้านี้มีการตกลงเรื่องการตกแต่งดอกไม้ภายในงานราคา หนึ่งแสน บาทนะครับตามโปรที่เพจเนี่ยมีการลงไว้จ่ายมัดจำไป ห้าหมื่น ครับภาพที่เห็นอย่างกับซื้อของออนไลน์มาจากเซินเจิ้นนี่ครับเจ้าสาวบอกต้องมานั่งลุ้นทุกขั้นตอนครับก่อนวางเงินมัดจำตกลงกันได้ทุกอย่างในสิ่งที่ต้องการแต่พอจ่ายมัดจำไปแล้วเนี่ยเหมือนคนละเรื่องกันเลยครับจนมีการนัดคุยกันถึง สามสี่ ครั้งแต่งานก็ยังออกมาสภาพแบบนี้นะครับ และก่อนวันงานบอกว่าจะมาติดตั้งวันที่ สิบเอ็ด ตอนเที่ยง มาติดตั้งจริงๆ สามทุ่มกว่าจะติดเสร็จตีสามกว่าแล้วครับดอกไม้เนี่ยเฉาและเหี่ยวมากและไม่มีการส่งมอบงานหรือ feedback งานใดๆทั้งสิ้น โอ้โหช็อกเลยนะครับแบบนี้นะครับ จนกระทั่งจบตอนนี้ครับผ่านมาก็หลายอาทิตย์ครับแล้วก็ยังเคลียร์กันไม่จบครับเจ้าสาวคนนี้ก็บอกทั้งเพื่อนทั้งแขกงงกันทั้งงานก็ว่าได้ครับเนี่ยครับคุณสามารถจัดงานแต่งให้คนอื่นได้อีกหลายรอบแต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจัดงานแต่งได้เพียงแค่ครั้งเดียวใจร้ายมากนี่ครับโอ้โหเจ้าสาวก็พูดถึงขนาดนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าสาวบอกว่ามีรายละเอียดอีกมากบ่าวสาวคู่อื่นเนี่ยให้ระวังให้ดีๆนะครับอยากให้ระวังแล้วก็ถ้าสงสัยเนี่ยลองทักมาคุยกันได้หรือใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย inbox มาถามได้เลยครับเป็นเรื่องราวอุทาหรณ์ที่ แต่งงานครั้งเดียวในชีวิตก็จำไปจนตายจำไปตลอดชีวิตครับว่าเจอออแกไนซ์จัดดอกไม้เนี่ยและแพงด้วยนะครับ หนึ่งแสน บาททำไมถึงใจร้ายจังนะครับน่าจะจัดให้เขาสวยๆหน่อยมีการเอาดอกไม้สภาพตามรูปเนี่ยมาจัดมันก็เหี่ยวไปหมดนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวก็คงต้องดูกันว่าบริษัทไหนนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ เป็นเรื่องราวที่เจ้าสาวคนนี้เนี่ยน่าจะจดจำงานแต่งของเขาไปอีกนานแสนนานครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ